คำพูดที่มีเจตนาให้คนเขวจากความจริง เช่นการแต่งเรื่องให้ดูน่าสนใจเกินจริง หรือพูดเพื่อบิดเบือนสถานการณ์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แม้ไม่ใช่การโกหกโดยตรง ก็ถือว่าเป็นบาปวาจาอย่างหนึ่ง เพราะทำให้คนอื่นเชื่อผิด ตัดสินใจผิด และอาจนำไปสู่ความเสียหายที่ขยายออกไปโดยที่ผู้พูดเองก็ไม่รู้ตัว อีกลักษณะหนึ่งของคำพูดที่เป็นบาปโดยไม่รู้ตัวคือการพูดเพื่อลดคุณค่าของสิ่งดีงาม เช่นการลบหลู่คำสอนของผู้มีศีล หรือพูดดูแคลนการปฏิบัติธรรม การสวดมนต์ การทำบุญว่าเป็นเรื่องไร้สาระแม้ผู้พูดจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครโดยตรง แต่การดูหมิ่นสิ่งที่ดีจะทำให้ใจปิดกั้นต่อบุญ และไม่สามารถเข้าถึงความสงบได้อย่างแท้จริง คำพูดที่อวดรู้ในสิ่งที่ไม่รู้จริง เช่นพูดอ้างอิงธรรมะหรือหลักธรรมที่ตนไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้วนำไปแนะนำหรือสอนผู้อื่นผิดๆ ก็จัดว่าเป็นวาจาอันตรายเช่นกัน เพราะไม่เพียงแต่เป็นการหลงผิดด้วยตนเอง ยังอาจทำให้ผู้อื่นหลงผิดตามไปด้วยบาปจึงเกิดขึ้นทั้งจากความหลงและผลกระทบที่ตามมา อีกแบบหนึ่งคือคำพูดที่หว่านความกลัวในทางผิด เช่นการข่มขู่ สร้างภาพลวงว่าใครไม่ทำสิ่งใด จะได้รับโทษร้ายแรงทั้งที่ไม่เป็นจริงวาจาเช่นนี้เป็นการควบคุมคนด้วยความกลัว ไม่ใช่ด้วยปัญญา ทำให้เกิดบาปเพราะจิตเจตนาให้คนหลงทางหรือเชื่อสิ่งผิด ในบางกรณี คนพูดอาจไม่รู้ตัวว่าตนใช้วาจาที่เป็นการเสียดแทงผู้อื่น อยู่เสมอเช่น การใช้คำเปรียบเทียบที่บั่นทอนคุณค่า หรือพูดแนบเนียนแบบประชดประชันที่ทำให้คนฟังรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตนเป็นวาจาเช่นนี้แม้ไม่อยากตรงๆ แต่ก่อให้เกิดความทุกข์ในใจคนฟังอย่างลึก ซึ่งผลนั้นจะย้อนกลับมาทำให้ตัวผู้พูดเองจมอยู่กับจิตที่ไม่มีเมตตา ที่สำคัญคือวาจาเหล่านี้มักหลุดออกมาอย่างง่ายดาย เพราะความเคยชิน ความไม่รู้ หรือแม้แต่ความอยากให้ตนเองดูเด่นยิ่งพูดมาก โดยไม่ระวัง ยิ่งสร้างภารกรรมทางจิตมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวชีวิตจะค่อยๆเสื่อมลงทั้งจากความสัมพันธ์ที่แย่ลง โอกาสที่หายไป และความรู้สึกหนักในใจที่มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุคำพูดบางอย่างแม้ จะไม่ได้มีเจตนาร้ายในตอนต้น แต่เมื่อพูดซ้ำๆ หรือพูดโดยไม่รู้กาลเทศะ ก็สามารถกลายเป็นบาปทางวาจาได้เช่นกัน เช่นการพูดตัดพ้อบนชีวิตซ้ำซาก หรือลดค่าตัวเองอยู่บ่อยๆ จิตจะค่อยๆดูดซับความรู้สึกทุกข์จนกลายเป็นนิสัยแม้ดูเหมือนไม่เกี่ยวกับคนอื่น แต่คำพูดเหล่านี้ส่งผลตรงต่อจิตใจตนเอง ทำให้หมดแรงศรัทธาในชีวิต และปิดประตูโอกาสโดยไม่รู้ตัว ในอีกด้านหนึ่ง การพูดเพื่อยกยอเกินจริง ประจบสอพลอ หรือสรรเสริญผู้อื่น ด้วยความหวังผลตอบแทน ก็ถือเป็นวาจาที่ไม่บริสุทธิ์เพราะแฝงไปด้วยความหลอกลวงทางใจแม้ผู้ฟังจะพอใจชั่วคราว แต่เมื่อความจริงปรากฏ ความไว้ใจก็จะพังทลายกรรมที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้จบเพียงการพูด แต่ลุกลามไปถึงความสัมพันธ์ และโอกาสทางชีวิตในระยะยาวคำพูดที่รีบพูดโดยไม่ฟังให้จบ ไม่ให้เกียรติคนอื่น หรือขัดบทสนทนาเพื่อจะได้พูดของตนก่อน คือวาจาที่เกิดจากความไม่มีสติไม่ใช่แค่เสียมารยาท แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าจิตใจไม่สงบ ไม่ฝึก ความอดทนนานวันเข้าจะทำให้คนรอบตัวรู้สึกอึดอัด ไม่กล้าคุยด้วย ชีวิตจึงค่อยๆเหงาและโดดเดี่ยว โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดจากวาจาของตนเอง บางคนอาจชอบใช้คำพูดแบบเสียดสีโลก ดูเบื่อหน่าย หรือบ่นว่าไม่มีอะไรดีวาจาแบบนี้จะก่อให้เกิดพลังลบอย่างรุนแรงทั้งต่อใจตนเอง และผู้ฟังจิตใจจะชาชินกับความทุกข์ มองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว และในที่สุดชีวิตจะเริ่มไร้เป้าหมายบาปไม่ใช่แค่ผลที่ตกกับคนอื่น แต่ยังย้อนกลับมาทำให้ตนเองหมดแรงสร้างบุญใหม่ๆ ด้วยเช่นกัน คำพูดที่ดูเหมือนเป็นการเล่น อย่างการล้อเลียนสำเนียงคนอื่น ล้อท่าทาง หรือการเอาเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นมาเป็นมุกตลกในวงสนทนา ก็เป็นอีกรูปแบบของบาปวาจาที่หลายคนมองข้าม เพราะแม้ผู้ฟังจะหัวเราะ แต่ผู้ที่ถูกล้ออาจรู้สึกเจ็บปวด อาย หรือถูกดูหมิ่นจิตของผู้พูดแม้ไม่เจตนาให้เจ็บ แต่ความเคยชินในทางนี้จะทำให้ใจหยาบขาดความเมตตาโดยไม่รู้ตัว คำพูดในเชิงอวดรู้เรื่องกรรม พูดชี้ว่าใครจะได้รับเวรกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ โดยอ้างบุญบาปหรือศาสนาเพื่อโจมตีผู้อื่น ก็เป็นวาจาที่เสี่ยงต่อบาปแรง เพราะจิตที่คิดว่าตนเหนือกว่า หรือมีสิทธิ์ตัดสินผู้อื่น เป็นจิตที่หลงตัว วาจาที่ดูเหมือนสอนธรรมะ หากไร้เมตตา ก็อาจเป็นทางสู่ความเสื่อมทางธรรมของตัวผู้พูดเองอีกลักษณะของวาจาบาปที่แฝงมาอย่างแนบเนียนคือการพูดเอาตัวรอดด้วยการโยนความผิดให้ผู้อื่นแม้จะไม่ใช่การโกหกโดยตรง แต่หากใช้ถ้อยคำเบี่ยงเบนความจริง เพื่อให้ตนพ้นผิด หรือให้คนอื่น รับภาระแทน ย่อมเป็นวาจาที่เต็มไปด้วยเจตนาอันไม่บริสุทธิ์จิตที่เคยชิน กับการปกป้องตนด้วยวิธีนี้จะไม่กล้าเผชิญกับความจริง และในที่สุดจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็ไม่ไว้วางใจ คำพูดที่สร้างความแตกแยกโดยการพูดบางส่วน ปิดบางส่วน เพื่อให้ความเข้าใจผิดเกิดขึ้นในหมู่คน ก็เป็นวาจาที่อันตรายอย่างยิ่งไม่จำเป็นต้องพูดเท็จทั้งหมด แค่เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่ทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนก็สามารถทำให้เกิดการทะเลาะ เกลียดชัง หรือแตกกลุ่มได้วาจาแบบนี้มักเกิดจากใจที่มีอคติหรือความริษยาแฝงอยู่ลึกๆ จึงพาให้ผู้พูดจมอยู่กับพลังลบสะสมไม่รู้จบ มีอีกแบบหนึ่งคือการพูดพร่ำเพรื่อ ไม่กลั่นกรอง ไม่รู้จักกาลเทศะเช่นพูดเรื่องไม่ควรพูดต่อหน้าคนหมู่มาก ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น หรือเปิดเผยข้อมูลของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต วาจาเช่นนี้แม้ผู้พูดจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่หากทำให้ผู้อื่นเสียหายหรืออับอาย ย่อมถือว่าเป็นการละเมิดด้วยวาจาอย่างหนึ่ง และนำความเสื่อมมาสู่ตนในทางสังคม และบุญบารมี อีกวาจาบาปที่มักเกิดในครอบครัวคือการพูดดูแคลนคนใกล้ตัว เช่นพูดประชดสามีภรรยา ตำหนิลูกหลานซ้ำๆด้วยถ้อยคำรุนแรง หรือพูดเปรียบเทียบให้คนในบ้านรู้สึกได้คำพูดเหล่านี้แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวในบ้าน แต่เมื่อเกิดซ้ำๆ จะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้บรรยากาศครอบครัวมีแต่พลังลบความรักความเข้าใจจะจืดจางลง และชีวิตครอบครัวจะตกต่ำ โดยไม่รู้สึกตัว วาจาที่แฝงการยั่วยุทางอารมณ์ เช่นพูดจะเยาะเย้ยในเวลาที่คนอื่นกำลังทุกข์ หรือพูดถากถางความพยายามของคนอื่น ก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ทำลายกำลังใจผู้พูดอาจเห็นเป็นแค่คำพูดแรงๆเพื่อเรียกสติ แต่หากพูดผิดเวลา หรือพูดโดยไร้เมตตา มันจะกลายเป็นบาปทันที เพราะการพูดที่ขาดความอ่อนโยน จะปิดกั้นโอกาสในการปลอบประโลมใจทั้งของตนและผู้อื่น วาจาที่อ้างตนมีบุญ มีญาณ หรือมีความสามารถพิเศษ เพื่อให้คนเคารพนับถือ แต่แท้จริงไม่มีหรือพูดเกินจริง เป็นวาจาบาปที่แฝงด้วยโมหะ และมิจฉาทิฏฐิคำพูดแบบนี้จะสร้างภาพลวงตาให้คนหลงเชื่อในสิ่งผิด และเมื่อความจริงเปิดเผย จะทำให้ความศรัทธาในธรรมเสื่อมถอยตามไปด้วยกรรมที่เกิดจากการหลอกในเรื่องบุญ หรือศาสนาเป็นกรรมหนักที่ส่งผลทั้งในชาตินี้และภพหน้าบางคำพูดอาจฟังดูเหมือน ไม่มีพิษภัย เช่นการพูดประชดเล็กๆ หรือพูดในเชิงเหน็บแนมเล่นๆ แต่หากทำบ่อยๆ โดยไม่มีความเข้าใจถึงผลกระทบ สิ่งเหล่านี้สามารถกัดกร่อนความสัมพันธ์ได้เรื่อยๆ โดยที่ผู้พูดเองไม่รู้เลยว่าความเหินห่างหรือความไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงมาจากวาจาเล็กน้อยเหล่านี้สะสมกันนานวันเข้า ในบางสถานการณ์ คนเรามักใช้วาจาเพื่อเรียกร้องความสนใจ เช่นการพูดโอ้อวดว่าตนลำบากที่สุด เหนื่อยที่สุด หรือไม่มีใครเข้าใจ โดยอาศัยความสงสารจากผู้อื่น เพื่อประโยชน์ส่วนตนแม้จะไม่ได้พูดโกหก แต่เป็นการบิดเบือนความจริงบางส่วน เพื่อให้คนอื่นเห็นใจ วาจาเช่นนี้นอกจากจะบั่นทอนศักดิ์ศรีตนเองแล้ว ยังเป็นการใช้คำพูดที่ทำให้จิตเสพติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัว อีกชนิดหนึ่งของวาจาบาปที่พบบ่อยคือการพูดอ้อมค้อมหลอกใจ ตัวเองเช่นการปลอบใจด้วยความคิดผิดๆว่าไม่เป็นไรหรอก ทำไปแค่นิดเดียว ใครๆก็ทำ ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เพื่อให้ตนสามารถทำสิ่งผิดซ้ำๆได้ โดยไม่รู้สึกผิดวาจาภายในใจแบบนี้อาจไม่เปล่งเสียงออกมา แต่เป็นคำพูดที่หลอกตนเองและสร้างนิสัยบาปจากภายในจนในที่สุดการแยกแยะถูกผิดก็จะมัวลง บางครั้งคำพูดที่เราคิดว่าพูดไปเพราะห่วง เช่นการตำหนิลูกหลานด้วยถ้อยคำแรงๆ การดุว่าเพื่อนด้วยคำเหยียด หรือสบประมาท หรือการสอนคนอื่น โดยใช้คำพูดตัดสินแบบเด็ดขาด ล้วนมีเจตนาดีแฝงอยู่แต่หากไม่ระวังให้มากพอ ความหวังดีนั้นจะกลายเป็นความรุนแรงทางวาจาและแทนที่จะเปลี่ยนใจคนให้ดีขึ้น กลับสร้างแผลในใจคนฟังและปิดกั้นโอกาสในการเติบโตของเขา ในวงการศาสนา วาจาบางอย่างอาจดูเหมือนมีสาระมีคำธรรมแต่หากใช้ด้วยจิตโอ้อวด พูดเพื่อให้คนอื่นรู้สึกต่ำกว่า หรือเพื่อแสดงตนว่า รู้มากกว่าผู้อื่น แม้คำที่ใช้จะมีธรรมะประกอบอยู่แต่กลับกลายเป็นธรรมะเปื้อนกิเลสวาจาแบบนี้สร้างบาปที่ลึกซึ้งกว่า เพราะซ่อนอยู่ใต้คำว่าศรัทธาและปัญญา ซึ่งอันตรายมากกว่าวาจาหยาบๆเพราะผู้พูดอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังเดินผิดทาง นอกจากนี้ยังมีวาจาประเภทพรากกำลังใจ เช่นการพูดให้คนหมดหวัง พูดว่าไม่มีทางสำเร็จ แกไม่มีวันทำได้ หรือแม้แต่พูดให้คนรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่มีค่าวาจาแบบนี้สร้างความเสียหายร้ายแรงกว่าที่คิด เพราะนอกจากจะทำลายความมั่นใจของคนอื่นแล้ว ยังสะท้อนว่าผู้พูดมีจิตใจที่ขาดเมตตาและความปรารถนาดีบาปที่เกิดขึ้นจากการพรากศรัทธาในใจคนอื่น เป็นกรรมที่สะสมผลลบในใจตนเองเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น การพูดเรื่องของคนอื่น โดยไม่จำเป็นแม้จะพูดความจริงเช่น การเอาเรื่องผิดพลาดของผู้อื่นมาเล่าในที่สาธารณะ หรือพูดถึงอดีตของคนด้วยเจตนาทำให้เขาเสียหน้า แม้ไม่ใช่การโกหก แต่ก็เป็นวาจาที่ไร้กรุณา บาปไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาที่พูด แต่อยู่ที่เจตนาในการทำให้คนอื่นเจ็บปวด หรืออับอายวาจาเช่นนี้เหมือนคมมีดที่เฉือนศักดิ์ศรีคนอื่น และสะท้อนใจที่ไร้ความละอายของผู้พูด บางคนอาจชอบใช้คำพูดในเชิง เย้ยฟ้าท้าดิน เช่นการพูดสบประมาทธรรมชาติ ดวงชะตา หรือแม้แต่กล่าวคำลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยอารมณ์โกรธหรือประชดชีวิตคำพูดเช่นนี้อาจฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับใคร แต่จริงๆแล้วสะท้อนถึงความท้าทายต่อสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมจิตที่พูดแบบนี้บ่อยๆ จะเต็มไปด้วยแรงต่อต้าน ทำให้ชีวิตติดขัด ไม่ราบรื่น เพราะจิตไม่ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ มีอีกกรณีที่สำคัญไม่แพ้กันคือการพูดแสดงความยินดีต่อความล่มจมของผู้อื่น เช่นพูด ในลักษณะว่า สมน้ำหน้า ก็ดีแล้วที่เขาโดนแบบนั้น หรือ เห็นไหมฉันบอกแล้วคำพูดแบบนี้เกิดจากจิตที่ยินดีในความทุกข์ของผู้อื่น โมหิจฉาแม้ไม่มีส่วนในการทำให้เขาเดือดร้อนโดยตรง แต่จิตที่ยินดีในทุกข์ของคนอื่นก็ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นรากของอกุศล และบั่นทอนบุญในใจเราโดยไม่รู้ตัว คือวาจาแห่งความเฉยชาเช่นการเพิกเฉยเวลาคนใกล้ตัวร้องขอความช่วยเหลือ หรือพูดตัดบทแบบไร้น้ำใจเช่น ก็แล้วแต่ ช่างเขาสิ ไม่เกี่ยวกับเรา ในเวลาที่ควรแสดงความเห็นอกเห็นใจ วาจาเช่นนี้อาจดูเป็นกลาง แต่เมื่อเกิดในจังหวะที่ผู้อื่นกำลังเจ็บปวดหรือทุกข์ใจ มันกลายเป็นความเย็นชาที่เจ็บยิ่งกว่าการตำหนิตรงๆชีวิตของผู้ที่ชาชินกับคำพูดแบบนี้จะค่อยๆห่างจากคนที่จริงใจ และอยู่กับความว่างเปล่าทางใจ โดยไม่รู้ตัว คำพูดบาปไม่ใช่เพียงแค่คำหยาบหรือคำโกหก แต่รวมถึงทุกถ้อยคำที่เกิดจากจิตที่ขาดเมตตา ปราศจากกรุณา และเต็มไปด้วยความหลงผิด วาจาแม้เบาเหมือนลม แต่สามารถพัดชีวิตให้เบิกบาน หรือพัดกรรมให้ตกต่ำได้เช่นกัน